สองเก่งพระรามเก้ากันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราเจอกันวันพุธนะคะแนนก็จะมาไลฟ์นะคะ แนะนำรถยนต์หนึ่งคันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะสามช่องทางค่ะ ขออนุญาต sound check กันหน่อยนะคะ ก็จะมีช่องทางนะคะ เพจศูนย์รถยนต์มือสองเก่งพระรามเก้านะคะ YouTube นะคะ เก่งรามนาย Instagram เก่งรามนายค่ะ ทั้งสามช่องทางเลยเนาะ อ่าตอนนี้ถ้ามีผู้ชมแล้วนะคะอ่าภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งให้หน่อยค่ะ กดหนึ่งให้หน่อยนะคะ เพราะว่ามันหลายช่องทางมากตอนนี้ดูจากอุปกรณ์ที่อยู่บนตัวแนนนะคะ จะได้แบบว่าภาพชัดที่เสียงคมชัด ภาพคมชัดนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรารอผู้ชมสักครู่หนึ่งนะคะ อาขอประชาสัมพันธ์นิดนึงละกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมีการไลฟ์สดนะคะ ให้บ่อยยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเป็นวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์นะคะ ช่วงเวลาอาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะคะ ตามสถานการณ์จริง สมมุติว่ามีลูกค้าหน้าร้านเยอะอะไรเงี้ยเราอาจจะเลื่อนเวลานิดนึงนะคะ จะเจอกับแนนค่ะจันทร์พุธศุกร์นะคะ อังคารกับวันพฤหัสบดีนะคะ ก็จะเจอกับน้องปั๊บนะคะ หรือปั๊บใช้เชื้อของเรานั่นเองนะคะ และเช่นเดียวกันเรื่องของเวลานี่ก็จะแล้วแต่สถานการณ์แต่ส่วนมากก็จะเป็นช่วงบ่ายกับช่วงเย็นแบบนี้ค่ะ อย่างของแนนเนี่ยก็จะเป็นช่วงเย็นซะส่วนใหญ่นะคะห้าโมงค่ะ ชอบอะไรที่แบบว่าเวลารถติดอะไรเงี้ยเวลาคนอยู่บนรถรถติดไม่มีอะไรดูก็จะได้ดูเราไลฟ์สดอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะวันนี้ค่ะหนึ่งคันอีกเช่นเคยนะคะ ที่อยากจะเอามาให้ชมกัน ต้องบอกก่อนว่าตามแคปชั่นเลยค่ะ ใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เป็นรถที่แบบว่าปีใหม่มากค่ะ ตามแคปชั่นที่แนนลงไปเลย ใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เพราะว่าเป็นนิสสันอัลเมร่านะคะ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo วี แอล นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือปีนี้นั่นเอง ใหม่มาก ๆ เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวอัลเมร่าเครื่องที่เราเรียกกันติดปากว่าเครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบ หนึ่งพัน เทอร์โบ คือคันนี้เลย หนึ่งพัน ซีซีนะคะ หนึ่งร้อย แรงม้า แล้วก็เป็นเทอร์โบด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องของความเร็วความแรงแต่ประหยัดน้ำมันต้องยกให้นิสสันอัลเมร่าคันนี้เลย ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว วี แอล วี แอล นี่ก็คือว่าเป็นตัวท็อปแล้วนะคะ แต่มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่อย่าเรียกว่าตัวท็อปกว่าละกัน ที่แบบว่าจะเป็นออปชันเพิ่มเติมก็คือจะเป็น วี แอล Sport Tech ตัวนั้นก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้คือท็อปสุดละที่เป็น วี แอล นะคะ ป้ายแดงเนี่ยบอกก่อนเลยว่าราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนราคาที่เก่งพระรามเก้าจะขายในวันนี้รับรองว่าว้าวแน่นอนค่ะอ่ะ เรามาดูดีไซน์กันก่อนดีกว่า ในเรื่องของดีไซน์นะคะ เขาจะเป็นรถยนต์ที่เป็นสไตล์ Eco Car นะคะ Eco Car ก็จะเป็นรถเล็กนะคะ แต่คันนี้บอกเลยว่าเหมือนไม่ใช่ Eco Car เลย วันนี้เนี่ยแนนรีวิวคันนี้ไปเข้าไปลองนั่งภายในไปแบบว่าลองเล่นอุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆ เฮ้ยคือเจ๋งอ่ะ มันเจ๋งอะค่ะคันนี้ ฟังก์ชันที่เขาให้มานี่คือครบครัน แล้วเรื่องของความทันสมัยนี่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ทันสมัยมาก ไม่ว่าจะเป็นด้วยรูปทรง อุปกรณ์ฟังก์ชัน ออปชันนะคะ เรียกได้ว่าเทคโนโลยีมากๆ ด้านหน้าของเขานะคะจะเป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดอยู่แล้วเนาะกระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบรมดำอ่ะไฟหน้านะคะไฟคู่หน้านี่จะเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี คู่หน้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกหนึ่งคู่ซึ่งเป็น แอล อี ดี เหมือนกัน สวยงามมากค่ะมีชุดแต่งรอบคันอย่างกันชนหน้านี่ก็เป็นกันชนแต่งเนาะแล้วก็จะมีสเกิร์ตรอบๆคันให้ด้วย คันนี้ก็จะเป็นสีเทานะคะสียอดนิยมเป็นสีเทาแบบใหม่ของนิสสันอ่ะเราลองดูกันนิดนึง ด้านข้างนะคะกระจกเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าตัวนี้ถ้าเป็นไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่บริเวณกระจกข้างล้ออลลอยแท้จากโรงงานของนิสสันขอบสิบห้านิ้ว ผู้ชมท่านใดที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้อยากจะสอบถามพูดคุยอะไรกับแนนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินตากล้องของเราเนี่ยก็เขาจะอ่านคอมเมนต์ให้แนนตอบเนาะ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นระบบ keyless แล้วก็คือเป็นกุญแจ immobilizer กุญแจอัจฉริยะนั่นเองกดปุ่มได้จากตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็เปิดประตูอ่านี่ล็อกเนาะ อ่ะ สะดวกสบายมากๆกุญแจตรงนี้เนี่ยเราใส่กระเป๋าได้เลยนะคะ เปิดไว้นิดนึงแล้วเรามาดูรอบๆคัน สวยงามมากไม่มีที่ติเลยบอกเลยคันนี้อย่างที่แนนบอกมันไม่มีใหม่กว่านี้อีกแล้วปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย นี่นะคะดีไซน์ด้านหลังไฟท้ายโฉบเฉี่ยวค่ะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ตรงนี้ก็จะเป็นนะคะคำว่า วี แอล Turbo เป็นแบบโครเมียม ฝั่งนี้จะบอกชื่อรุ่น Almera ตรงใต้ฝากระโปรงท้ายตรงนี้นะคะเขาจะมีกล้องมองหลังให้ด้วยซึ่งเดี๋ยวนันจะพาไปดูด้านในเนี่ยกล้องมองหลังของเขาเนี่ยเจ๋งมากๆเพราะมันเป็นกล้องมองหลังแบบสามร้อยหกสิบองศา เดี๋ยวเราขอดูที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกันนิดนึงเนาะ ถึงจะเป็นอีโคคาร์นะคะแต่เขาจิ๋วแต่แจ๋วนะที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนี่ก็คือกว้างขวางมากค่ะมีถาดรองให้เรียบร้อยนะคะ ตัวถังเดิมๆเดิมทุกจุดเลยค่ะ เนี่ยค่ะอย่างตัวนี้นะคะด้านหลังอ่ะให้ดูฝากระโปรงท้ายซีลยางเม็ดอาร์คร่องต่างๆเดิมๆเลย เรากล้ารับประกันเรากล้า confirm อยู่แล้วว่ารถที่เราเลือกมาขายเนี่ยจะต้องเป็นรถที่ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ตรวจเจอประวัติไม่ดีทำยังไงรับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ
เอ่อคุณครอบครัวตัวกลมบอกว่ารับเทิร์นรถด้วยไหมครับ
รับค่ะคุณครอบครัวตัวกลมนะคะสามารถส่งรายละเอียดมาให้แอดมินได้นะคะทักแชทเพจได้เลยนะคะส่งรูปรถส่งสำเนานะคะมาประเมินราคาเทิร์นเบื้องต้นได้นะคะแล้วถ้าโอเคกับราคายังไงสามารถขับรถมาที่เก่งพระรามเก้าของเราได้ค่ะ แต่เบื้องต้นรับเทิร์นค่ะ อ่ะเราเข้าข้างในกันดีกว่าไปดูฟังก์ชันด้านในกันนะคะน่าสนใจมากๆคันนี้ บอกกันเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยเขาเป็นพระเอกของที่เต็นท์เลย เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นเบนซ์นะ ตอนนี้เบนซ์เราก็มีทั้งสองคัน แต่คันนี้บอกเลยนะคะว่าน่าสนใจมาก ใหม่สุดๆแล้ว ขออนุญาต เขาเป็นระบบ Engine Start Stop เนาะ เพราะว่ามาพร้อมกับกุญแจ Immobilizer แต่คันนี้ดีไซน์เขาเก๋ไก๋มาก น้องๆที่เต็นท์เขาบอกว่าตอนแรกถ่ายรูป เอ๊ะ ผมหาไม่เจอปุ่ม Engine ของมันอยู่ตรงไหน Start Stop นี่ค่ะ เขาอยู่เหนือเกียร์ตรงนี้ จะเป็นปุ่ม Engine Start Stop ตรงนี้นะคะ บางคนอาจจะคุ้นชินกับการที่ปุ่ม Engine เนี่ยอยู่บริเวณคอนโซล ไม่ซ้ายก็ขวานะคะ แล้วแต่แบรนด์แล้วแต่รุ่น แต่คันนี้อยู่ตรงเกียร์จ้ะ แบบว่าเป็นอะไรที่เก๋ไก๋มาก ซึ่งเกียร์ตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ เป็น Electronic ซี วี ที แล้วนะคะ ตัวนี้ ฟังก์ชันแล้วก็ออปชันของเขาอ่ะ เดี๋ยวแนนพาชมทีละจุดเลย เริ่มตั้งแต่ภายในของเขาเนี่ย ของเขาก็จะออกแบบเป็นแบบว่าภายในสีดำ แต่ว่าจะแอบตกแต่งตรงนี้นะคะ เป็นสีเทาคล้ายๆเทาเบจเบจแต่มองอย่างนี้อาจจะเหมือนเป็นสีครีมนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นเทานะคะ เทาเบจ ตรงนี้มันจะเป็นหนังนะเขาบุด้วยหนัง บริเวณคอนโซลด้านหน้าตรงนี้ เพิ่มความเก๋ไก๋ เพิ่มกิมมิคของเขา ระบบที่เขามีให้มาตัวนี้เป็นตัว วี แอล เป็นตัวท็อปสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีระบบหรือมีฟังก์ชันเพิ่มเติมมาอีก ตัวนี้เขามีอยู่แล้วเนาะ Auto Off เนี่ยเป็นระบบประหยัดพลังงานอ่ะฝั่งนี้ YouTube ก็จะเห็นชัดหน่อย กล้องอื่นตามทันไหมคะ Auto Off เนี่ยเป็นระบบ <laughs> น้อง อ่ะอ่ะโอ้ยสงสารตากล้องของเพจ Facebook ของเราเหลือเกิน อายุน้อยร้อยโลนะคะ ก็จะ
ร้อยร้อยโล
ก็จะแคบๆหน่อยนิดนึง อ่ะ Auto Off ตรงนี้เนี่ยเป็นระบบประหยัดพลังงานถ้าเราเปิดไว้นะคะ เวลาที่รถติดไฟแดงแล้วเราเหยียบเบรกไว้ เครื่องยนต์จะดับอัตโนมัติไม่ต้องตกใจค่ะ เป็นระบบประหยัดน้ำมันของเขา เมื่อเราปล่อยเบรกพร้อมที่จะไปต่อเนี่ย Auto Off ตรงเนี้ยก็จะทำให้เครื่องยนต์ติดอัตโนมัติ แต่ว่าอย่างอื่นนะคะ พวกวิทยุแหมเรียกซะเรดิโอแล้วกันเรียกวิทยุ พวกแบบว่าเครื่องเสียงของเขาหรือระบบแอร์ยังทำงานปกตินะคะ ตอนที่เครื่องดับ โหบ่งบอกอายุเลยวิทยุ <laughs> มาที่หน้าปัดเรือนไมล์กันค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ก็จะเป็นแสงสีขาวแบบนี้ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าที่เป็นบอกกิโลไมล์เวลาที่เราความเร็วขณะที่เราวิ่ง แต่นอกนั้นนะคะจะเป็นจอ เอ็ม ไอ ดี สังเกตดีๆค่ะ เป็นดิจิตอลหมดเลย ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ ซึ่งจอ เอ็ม ไอ ดี นี้ควบคุมได้ที่พวงมาลัยตรงนี้ค่ะ อันนี้มันจะเป็นที่ควบคุมแบบจอ เอ็ม ไอ ดี แต่ตอนนี้เราเปิดประตูค้างไว้เพราะเพราะมันจะไม่สามารถแบบเล่นได้นะคะ เราต้องปิดประตูทั้งสี่บานก่อน พวงมาลัย multifunction ตรงนี้เนี่ยก็จะควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเสียงเนาะ อันนี้ควบคุมจอ เอ็ม ไอ ดี ฝั่งนี้รับสายโทรศัพท์ได้ เราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเข้ากับมือถือของเราได้ เวลาขับขี่อยู่บนท้องถนนเนี่ยเราก็กดรับสายวางสายตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนค่ะ โอ้โห Facebook หมื่นห้า หมื่นห้าร้อยท่านตอนนี้นะคะกำลังรับชมอยู่เยอะมากแอบเห็น โอ้โห ทาง YouTube ของเราก็ใช้เล่นนะคะ เจ็ดพัน คนขอบคุณทุกการรับชมค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จุ๊บจุ๊บ <laughs> อ่ะมาตรงหน้าจอบ้างค่ะ ฟังก์ชันควบคุมตรงนี้นะคะ หน้าจอตัวนี้จะเป็นจอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้ว ก็จะควบคุมเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงทั้งหมดเลย Radio นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้อยู่แล้ว เชื่อมต่อเพิ่มเติมได้ในส่วนของ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ด้านนี้นะคะสำหรับใครชอบฟังเพลง มีช่อง Power Outlet ให้ หนึ่ง ช่องตรงนี้ไว้เชื่อมกับกล้องหน้ารถยนต์หรือว่าชาร์จแบตมือถือก็ได้ จอตรงนี้นะคะยังเชื่อมต่อกับกล้องมองหลังที่แนนให้ดูเมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวแนนจะถอยให้ดูเมื่อเราเข้าเกียร์ถอย นี่ค่ะ สามร้อยหกสิบ องศารอบตัวรถ แถมยังไม่พอตัวนี้เป็นตัวท็อปเขาจะมีระบบอีกหนึ่งระบบก็คือระบบแจ้งเตือนหากมีสิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านหลังของตัวรถเรา เขาเรียกว่าเป็นระบบ Rear Cross Traffic Alert หรือ อาร์ ซี ที เอ นั่นเอง มันจะแจ้งเตือนในกรณีที่มันมีมุมอับจุดอับแล้วเราจะชนสิ่งที่อยู่กีดขวางข้างหลังนะคะ เขาก็จะแจ้งเตือนตรงนี้ เช่นเดียวกันอ่ะอยากให้กล้องของทั้งเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ แพนกล้องไปที่บริเวณกระจกด้านข้าง เขาจะมีระบบหนึ่งนะคะที่เรียกว่า Blind Spot Warning System นะคะ หรือ บี เอส ดับเบิลยู นั่นเองตรงบริเวณด้านข้าง เขาเรียกว่าระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตา จะอยู่บริเวณกระจกข้างนะคะ จะอยู่บริเวณกระจกข้างตรงนี้ สมมุติเราขณะที่เราขับขี่แล้วเกิดแบบมีรถแบบข้ามเลนมาใกล้เราเกินไป มันไม่ควรจะต้องมาอยู่เลนเราอะไรประมาณนี้ หรือมีสิ่งกีดขวางที่เป็นมุมอับสายตาตรงนี้ รถจะแซงเราอะไรประมาณนี้ มันจะแจ้งเตือนค่ะนี่ตรงกระจกเนาะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าเนาะตอนนี้ อาจจะแบบว่ามันจะเป็นตอนขับขี่ก็ได้ เวลาจะเป็นแสงสีเหลืองๆแล้วก็เป็นปุ่มติ๊ดติ๊ดติ๊ดแจ้งเตือนถ้าหากมีระบบตรงนี้นะคะ มีแบบมีรถมีสิ่งกีดขวางอะไร เขาเรียกว่าเป็นระบบ Blind Spot Warning System ค่ะ อันนี้ก็คือมีเฉพาะในตัว วี แอล นะคะ ตัวท็อปเท่านั้นนะคะ ถึงจะมีเพิ่มเติมขึ้นมา อย่างอื่นนะคะภายในอ่ะการใช้งานทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่าง ใช้ได้ปกติเลยค่ะ ไม่มีส่วนใดแบบชำรุดเสียหายใช้งานไม่ได้เลยอ่ะระบบแอร์นิดนึง ระบบแอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบปุ่มกด เนี่ยค่ะ on off นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มกดเลย แต่แสดงผลแบบดิจิตอล แล้วก็ตรงนี้นะคะ ปรับความแรงของพัดลม ปรับอุณหภูมิเป็นแบบมือปรับหมุน ซึ่งแนนชอบมาก เพราะว่าอย่างหนึ่งที่ชอบเลยก็คือช่องแอร์ ช่องแอร์ตรงนี้มันปรับได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ เราจะหมุนแบบประมาณเนี้ย หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ร้อนตรงไหนเป่าตรงนั้นไปเลยค่ะ อ่า สะดวกสบายมากๆนะคะ โอ้ยมีอะไรอีก ฟังก์ชัน ออปชันเขามีให้แบบเยอะมากๆ อ่า ระบบความปลอดภัยกันนิดนิดนึง ถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส นะคะ หรือ Airbag นั่นเอง อ่ะ เรียกง่ายๆ ทั้งหมดนะคะ หก จุด สอง จุดแรกนะคะ นี่ ด้านหน้าคนขับพวงมาลัยกับคอนโซล ด้านหน้าคนนั่งข้างนะคะ บริเวณเบาะค่ะ นี่ค่ะ เอส อาร์ เอส Airbag เบาะคู่หน้าอีกหนึ่งคู่นะคะ ก็อีกสองจุด แล้วก็บริเวณคาน อ่ะ แพนกล้องเข้ามาได้เลย คานตรงกลางนี้อีกนะคะ ข้างละหนึ่งจุด รวมทั้งหมดหกจุดค่ะ อันนี้เป็นระบบความปลอดภัยของเขานะคะ อย่างอื่นการใช้งานนะคะ ลิ้นชักเก๊ต่างๆอ่าในลิ้นชักหรือในบล็อกเก็บของตรงนี้มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยหนึ่งจุดนะคะ สำหรับชาร์จแบตมือถือแล้วกัน สมัยนี้ทุกอย่างก็คือโทรศัพท์มือถือนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นอวัยวะที่สามสิบสามไปแล้วเราต้องมีนะคะตรงนี้ Book service นะคะแอบดูนิดนึงโอ้โหอยู่ครบค่ะ คันนี้ สามารถตรวจเช็คประวัติได้นะคะ book service ต่างๆก็ยังอยู่ครบอีกด้วย เราลองไปนั่งในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังกันสักแป๊บหนึ่งนิดนึงละกันค่ะก่อนที่นันจะบอกราคา คันนี้นะคะนันบอกเลยว่าราคาป้ายแดงของปีนี้เลย สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเก่งพระรามเก้าไม่ขาย รถแบบใหม่ๆของปีนี้เลยน้องๆป้ายแดงเลย เดี๋ยวจะบอกราคาอีกที เล่นตัวก่อนนิดนึงค่ะอ่ะ นี่ได้บอกว่าเป็นรถเดิมๆนะคะยังไม่ได้คาสปาไม่ได้ทำอะไรเลยและนี่ก็เป็นที่นั่งภายในห้องโดยสารด้านหลัง ใครบอกว่าอีโคคาร์จำเป็นต้องแคบใครบอกว่าอีโคคาร์เนี่ยเป็นรถเล็กนั่งไม่สบายไม่อึดอัดเถียงเลยค่ะคันนี้เขาจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆ headroom legroom นะคะดูที่แนนนั่ง ต่อให้เป็นคนที่แบบว่าตัวสูงกว่าแนนหรือตัวใหญ่กว่าแนนเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวแนนจะให้น้อง <laughs> ตากล้องอายุน้อยร้อยโลของเรามาลองนั่งให้ดูนะคะว่านั่งสบายจริงหรือเปล่า นั่งสบายมากค่ะเบาะด้านหลังนะคะก็เป็นเบาะเขาเรียกว่าเบาะกำมะหยี่เบาะผ้าเหมือนด้านหน้าเลยข้อดีของเบาะผ้าเบาะกำมะหยี่ก็คือไม่ร้อนเวลาที่ตากแดดแล้วก็นั่งนุ่มสบายค่ะ อ่ะดูกันครบแบบรอบคันละทุกซอกทุกมุมแล้วเดี๋ยวแนนจะพาไปดูราคากันบ้างดีกว่า ไปด้านนอกกัน สำหรับราคานะคะ ราคาเรทผ่อนแล้วก็โปรโมชั่นของคันนี้อ่ะ นิสสันอัลเมร่านะคะ หนึ่งจุดศูนย์ วี แอล Turbo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีเทาคันนี้นะคะ อ๋อ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะหายไปจากป้ายแดงถึงแสนหนึ่งแสนสองหมื่นบาท หนึ่งแสนสองหมื่นบาทหายไปจากราคาป้ายแดงนะคะแต่ได้รถยนต์ที่แบบว่าสภาพน้องๆป้ายแดงเลยเรทผ่อนเบาๆอีกด้วยเรทผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด มีเรทดอกเบี้ยพิเศษให้อีกสำหรับลูกค้าที่ประวัติดีเครดิตดี สี่ ปีเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ห้า ปี สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หก ปี สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญ เจ็ด ปีตอนนี้ตอนนี้นะคะเราก็มีเรทดอกเบี้ยพิเศษให้เมื่อก่อน เจ็ด ปีไม่มีดอกเบี้ยพิเศษนะคะตอนนี้มีให้แล้ว เจ็ด ปีแค่เพียง สี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รายได้อาชีพชัดเจนรายได้เกิน สอง เท่ายอดผ่อนไม่ต้องมีคนค้ำ เครดิตดีประวัติดีฟรีดาวน์กันไปเลย
คุณโนล่าบอกว่ารถสวยสีสวยสุดๆเลยค่ะ
ครับ สวยมากค่ะ สวยกว่าคนพูดนี่ก็คือรถแล้วแหละจริงๆอันนี้มั่นใจมากใช้คำว่ามั่นหน้าเลย รถสวยมากแล้วคือ
แล้วก็คุณสลันบอกว่าเพื่อน โอ เอส เค หนึ่งศูนย์หกรถรถพิเศษต่อครับ
สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่เก่งเราต้องไหว้สวยหน่อย สนใจอีกสักคันไหมคะ โอ เอส เค เดี๋ยวแบบว่าเปลี่ยนป้ายเลย พี่เก่งยังมีป้ายอยู่นะคะ จากป้ายเก่งพระรามเก้าเป็นป้าย โอ เอส เค เรามีป้าย โอ เอส เค ด้วย ถ้าซื้อรถ ตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าอยากได้ป้ายทะเบียน โอ เอส เค ซื้อรถ <laughs> ซื้อป้ายแถมรถค่ะพี่ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมเลยค่ะ รู้สึกดีใจมากๆเลย อ่ะ มาที่รถกันอีกทีนะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้นะคะ เรทผ่อน แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทกันไปเลย แล้วก็ยังมีเรทดอกเบี้ยพิเศษอีกด้วย ลูกค้าท่านใดอ่ะอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นรูปรถเพิ่มเติมนะคะ เรทการผ่อน เรทตารางดอกเบี้ย การใช้เอกสารนะคะ อยากปรึกษาเกี่ยวกับอาชีพเกี่ยวกับรายได้ของท่านว่าสามารถออกรถได้ไหม ทักแชทแอดมินได้เลยค่ะ เรามีแอดมินคอยตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สามารถทักแชทมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่อยากจะมาชมรถอ่ะอยากจะมาดูตัวจริงวันนี้ดูไลฟ์แล้วแบบสวยสะดุดตาจริงๆนะคะ มาได้เลยจ้ะ พระรามเก้าซอยสามสิบเจ็ดนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เลย เขาเรียกว่าพระรามเก้าตัดใหม่นะคะ ทางที่จะมุ่งหน้าออกมอเตอร์เวย์ ตรงนี้เนี่ยเรามีสาขาเดียวนะคะ เก่งพระรามเก้ามีที่ที่ที่เดียวค่ะ ปากซอยพระรามเก้าซอยสามสิบเจ็ด อยู่ติดถนนใหญ่มองเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ ค่ะ
คุณโลล่าบอกว่าน้องแนนบริการดีมากๆค่ะ
วายย่อ <laughs> ต้องวายย่อเลย อุ้ยขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยที่ชมวันนี้ไลฟ์แล้วแบบรู้สึกแบบปลื้มปริ่มมากเลยค่ะ ตั้งใจทำงานเต็มที่เลยค่ะ อยากจะให้แบบว่าพี่ๆหรือว่าใครก็ตามที่สนใจซื้อรถ อยากให้ได้รถแบบสวยๆ จะบอกว่าอย่าคิดว่าเอ้ยรถยนต์มือสองมันจะดีไหมนู่นนี่นั่น เราบอกว่า ลืมข้อนั้นไปได้เลย ที่เราเคยคิดว่ารถยนต์มือสองจะต้องแบบอุ้ยมันไม่เหมือนมือหนึ่งหรอก มันเหมือนป้ายแดงหรอก ฉีกกฎข้อนั้นไปได้เลยค่ะ เรากล้ารับประกัน แล้วการรับประกันหลังการขายของเรานะคะ เรามีให้ สมมุติว่ารถยนต์ทุกคันของเราเนี่ยแบรนด์ต่างๆที่เราขายด้วยความที่เก่งพระรามเก้าเนี่ยเราขายทุกแบรนด์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า โตโยต้า ฮอนด้า มิตซูบิชิ มาสด้าทุกอย่างเราขายทุกแบรนด์ เรารับประกันหลังการขายให้หนึ่งปีเต็มซ่อมศูนย์เลยค่ะ ตัวรถแบรนด์ไหนก็เข้าศูนย์แบรนด์นั้นเลย หลังการขายยังไม่หมดนะคะ เราแถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนให้ด้วย ตรงนี้เนี่ยหนึ่งปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทย เราแถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตรงนี้ให้ รถจะยางแตกแบตหมดน้ำมันหมด ลืมกุญแจต่างๆนะคะ สามารถใช้บริการตรงนี้ได้ค่ะ รวมถึงรถลากรถสไลด์โอ้โห เรียกได้ว่าแพ็กเกจหรือโปรโมชั่นของเราที่มีให้กับลูกค้าเนี่ยจัดเต็มเลย สวยที่สุดต้องเก่งพระรามเก้าหมายถึงคนหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะรถ สนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลย แล้วก็ฝากในทุกช่องทางด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้เวลาที่เราไลฟ์เราเรียกว่าเราจะ stream แล้วกัน เราจะ stream กันทุกช่องทางเลย ถ้าเป็น YouTube นะคะ ก็จะ search คำว่าเก่งรามนายนะคะ K E N G R A M A แล้วก็เลข เก้า เก่งรามนายนะคะ เป็น YouTube ของเรา ในนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ดูไลฟ์สดย้อนหลัง ก็สามารถไปดูเป็นคลิปรีวิวได้นะคะ ของ YouTube เนี่ยเราก็จะเป็นรายการเลย ไม่ว่าจะเป็นแนนนายจ้าปั๊บชัยเชื้อนันนี่วอล์กกิ้งนะคะ รีวิวรถยนต์ต่างๆ สามารถเข้าไปดูได้ในนั้น ช่องทาง Instagram นะคะสำหรับสายวัยรุ่นนะคะ ก็สามารถ search เก่งรามนายได้เหมือนกันนะคะ Follow ได้ YouTube ก็ Subscribe กันได้นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้ค่ะ ส่วนช่องทางหลักของเรานะคะ ก็จะเป็นเพจ Facebook นะคะ สามารถ search เป็นภาษาไทยได้เลยค่ะ พิมพ์คำว่าศูนย์รถยนต์มือสองเก่งพระรามเก้าเข้ามาดูรายละเอียดรถคันอื่นๆก็ได้ ท่านใดยังไม่ถูกใจคันนี้ไม่เป็นไร เราขายรถหลากหลายประเภท ตั้งแต่เนี่ยค่ะ รถอีโคคาร์นะคะ เก๋งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ เอส ยู วี กระบะนะคะอ่ะให้ดูบรรยากาศภายในศูนย์รถยนต์ของเรานิดนึง ก็เราขายหลากหลายประเภทเลยค่ะ กระบะ เอส ยู วี เอ็ม พี วี พี พี วี รถครอบครัวเรามีหมดไปจนถึงรถตู้รถแวนเลย ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ท่านใดที่ผ่านมาเห็นไลฟ์นี้นะคะ ยังไม่รู้จักเราก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่นะคะ ได้ไหมถ้าเป็นถ้าเป็นตัวแนนเนี่ยก็จะเป็นวันศุกร์พรุ่งนี้ก็จะเป็นน้องปั๊บนะคะไลฟ์สดก็ฝากติดตามกันด้วย ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้ค่ะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนิสสันอัลเมร่า หนึ่งจุดศูนย์ Turbo วี แอล นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์ทุกช่องทางเลยค่ะ เดี๋ยวแนนจะมาทำหน้าที่ตรงนี้ได้ไหมได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวพี่ๆทุกท่านลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ